ลุ้นกัน นี่ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเป็น titanic มันจะใหญ่ขนาดไหนวะแบบ <laughs> เฮ้ยอุ้ยได้อันนี้ diamond IV สมุดนะฮะ มาเถอะอุ้ยโอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคย Tei CH นะฮะวันนี้เรามาทำตามสัญญาครบ 1,000 ไลค์นะครับผมไม่คิดว่ามันจะถึงแล้วมันเกินด้วยนะ 1,100 ไลค์โอ้โหพลังแห่งความที่อยากจะให้พี่100 กล่องอะจัดมาให้คือผมต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคลิปที่ผมสุ่มไออะไรนะ100 ถุงอะไอที่100 กิฟต์อะเออนั่นแหละก็ต่อกันเลยผมอัดต่อกันเลยนะแต่อาจจะลงคนละวันกันนะครับมาเพื่อเป็นการเสียเวลาทุกคนอย่าลืมฝากกระทืบไลค์กดไลค์ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายในการเปิด Titanic Christmas นะและหลังจากนี้พี่น่าจะดองครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะดองได้เยอะแค่ไหนก็รอติดตามชมนะครับโอเคงั้นก็ไปดูกันเลยครับผมน้องชายว่าพี่จะได้ titanic หรือว่าจะได้คิวสักตัวไหมไปดูเลยครับน้องชายร้าน Nemo Shop บริการแบบ Pet Simulator 99 อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บของ Nemo Shop นะครับนี่บริการจำหน่ายแบบ Pet Simulator 99 และยังมีบริการจำหน่ายตัวละคร Tower Defense นะครับกดเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีบริการต่างๆตามนี้ใครที่ขี้เกียจหาย TNT กุญแจก็มีขายหมดเลยนะครับเพียงแค่กดเข้าไปอันที่อยากที่จะซื้อนะฮะก็จะมีใส่รหัส password และปิด 2 ชั้นด้วยนะครับผมและส่วนเลื่อนมาด้านล่างก็จะมีเขาเรียกว่ากล่องสุ่มนะครับมีทั้งแบบมีเกลือและแบบไม่มีเกลือนะฮะแบบไม่มีเกลือก็จะแพงหน่อยนะครับซื้อแบบพอกดซื้อไปแล้วนะฮะจะได้รหัสมานะครับผมรหัสก็จะลุ้นอีกทีว่ารหัสนั้นนะจะได้ฮิวหรือว่าไม่ได้ฮิวนะฮะแล้วก็มีทั้งไก่เพชร1ล้านนะครับใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับน้องชายอย่างแรกนะครับผมขอไม่เปิดตรงนี้แล้วกันนะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่รู้สึกว่ามันเกลือเกินตรงเนี้ยผมจะเปิดตรงที่ผมรู้สึกว่าผมชอบตรงไหนผมเปิดตรงนั้นเลยนะครับผมชอบตรงเนี้ยครับ golden อ่ะเออมันรู้สึกว่ามันสวยดีครับสีทองสวยดีแต่ผมไม่ได้ชอบสีทองนะผมชอบสีส้มนะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเลยดีกว่าก็ฝากทุกคนกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็ฝากกันกดติดตามคนละ1ติดตามด้วยนะครับมานั้นกดแล้วก็ไปดูกันเลยครับน้องชายมา1อัน กดไลค์พี่ด้วยโอ้โหเปิดอีกแล้ว ปุ๊บ ยังรู้สึกว่าคงความเกลือเหมือนเดิมนะครับ โอเคโอ้โหยังเกลือเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดอีกสัก4เราเปิด4เลยดีกว่ารอบนี้ไปผมเปิดสัก4เลยครับทุกคน ได้ฮิวไหมขอฮิวสักตัวหนึ่งจริงๆ100 อันเนี่ย คือแม่งเยอะมากครับทุกคนกินงบผมไปเยอะมากครับยังไม่ออกยังมาอีกฮิวโอ้โหเกลืออยู่ครับเฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าอันนี้ได้เยอะเฮ้ยทำไมอันนี้ได้เยอะจังอ่ะ อ๋อแต่ก็ได้แค่นั้นแหละเปลี่ยนจุดละเปลี่ยนที่ละเดี๋ยวเราจะเปิดทีละ4อันเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวถ้าเราเปิดทีละ1มันจะนานเกินไปคลิปผมอยากให้คลิปมันรวดรัดที่สุดนะครับเออให้คลิปมันออกมาไวที่สุดผมเปิดเราเปิดในถ้ำบ้างดีกว่าไหมเฮ้ยนี่ผมเก็บไปยังวะเนี่ยเก็บไปแล้วโอเคเราเปิดในถ้ำทีละ4เลยครับผมไปน้องชาย ลุ้นกัน นี่ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเป็น titanic มันจะใหญ่ขนาดไหนวะแบบ <laughs> เฮ้ยอุ้ยได้อันนี้ อุ้ยได้ที่ขี่โอ้โหเอามาได้จากอันนี้เหรอ เฮ้ย shiny ว่ะ Damage เท่าไหร่ผมอยากรู้อะ damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่หมู180,000คือมันก็แรงเลยครับแต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเท่าไหร่นะทุกคนผมขอเรียกคิวหน่อยได้ปะ ผมจัดมา4อันอะผมไม่รู้ว่ามันช่วยไหมแต่ว่าเราจัดมาแล้ว เอา shiny มาด้วยนะครับอ่ะแต่ผมว่า shiny เอามาก็ได้เอามาก็ได้อะ ผมอยากลองใช้ว่ะ hoverboard เป็นไงวะ นี่โคตรเท่อะครับเท่จัดเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้นี่เป็นจุดที่เราได้เขาเรียกว่าซันต้าตัวน้อยแล้วกันนะจุดแรกผมเปิดเลยแล้วกัน4อันแต่เหมือนในถ้ำจะดวงดีนะเมื่อกี้ผมจะลองอีกสักรอบหนึ่งก่อน มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอฮิวไปฮิวตัวหนึ่งไป ซันต้ามาแล้วซันต้ามาบ่อยนะรู้สึกความรู้สึกซันต้ามาบ่อย ยังไงครับยังไงครับ ปึ๊บหมูยังไม่หมดอันนี้น่าจะหมดแล้วแหละเรียบร้อย เฮ้ยสักครั้งวะ Titanic มาเหอะสักครั้งหนึ่งไปรอบหนึ่งครับถ้าตรงเนี้ยไม่ได้ผมเปลี่ยนเลยผมไม่เอาแล้วตรงเนี้ยไม่กลับมาด้วยเรากลับไปหาถ้ำดีกว่าถ้ำรู้สึกว่า โอเคอยู่นะถ้ำเมื่อกี้ได้ใช้นี่เลยนะเราได้ hoverboard ด้วย ยังเกลืออยู่ครับผมเกลืออยู่ซันต้ามาอีกตัวเหมือนเดิมแล้วจบที่ซันต้าครับด้านนี้จบแล้วเกลือผมไม่มาแล้วตรงนี้พอคืออย่างน้อยอ่ะขอตัวที่มันเฟี้ยวกว่านี้อ่ะตรงนี้อ่ะคือผมอยากรู้ถ้าผมเปิดแล้วแบบกล่องทะลุไปมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าลองเปิดไหม6อันเลย3 4 5 6โอเคครบ ถ้าเปิดอันเนี้ยเราได้คิวนะผมพูดเลยนะ พอกันที titanic อะไอ้กล่อง titanic อะโคตรแพง พูดได้ส่ง speed มาหมดแล้วเหรออ๋อมันก็แค่นั้นแหละแต่ว่า titanic รู้สึกว่ามันจะได้อะไรเยอะกว่านะครับผมเปิด8เลยไหมในถ้ำไม่ในถ้ำนี่พอเดี๋ยวผมไม่อยากเอาตรงนี้ เราจะมาเปิดตรงนี้ดีกว่าครับนี่เขาเรียกว่าเป็นโจรสลัดวันพีซนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เรือล่มอีกมันเปิดตรงในเรือได้ปะโอ้ถ้าได้นี่โคตรเฟี้ยวเลยอะมาครับเดี๋ยวเราเปิด4อันเลยครับผม ปึ๊บมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมันน่าจะกดได้เนาะ อยู่ที่ดวงว่ะมาหิวมาป่ะหุ้ย ตกใจตกใจไม่ตกใจไฟไปไฟเนี่ย ไม่ได้คือเลยหรอกตกใจไฟ เกลือเหมือนเดิมเปลี่ยนจุดผมลองเปิดตรงหน้าโพไซดอนอีกสักครั้งไหมเผื่อแบบมันอาจจะเรียกเพื่อนได้ครับเพื่อที่เป็นฮิวอะ ไป ให้ผมเถอะนะผมเปิดขนาดนี้ละเกมให้ผมขี่ Titanic สักครั้งหนึ่งอะขอครั้งเดียวอะจริงๆอยากขี่แล้วเว้ยจริงๆเปิดขนาดเนี้ย ซันต้าออกรัวๆเลยครับ ไม่ใช่นี่หรอเอาเรื่องว่ะ shiny มีแค่450แต่ก็มันก็แค่ shiny อ่ะตัว shiny rare บอกว่าตัวเนี้ยเหมือนซันต้าจะโหดสุดหรือเปล่าแบบในตัวเล็กนะ180,000อ๋อนี้แค่169,000ครับผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่อ่ะไปกันต่อครับผมเปิดต่อเลยแล้วกันอ่ะถ้าตรงไหนได้ shiny เนี่ยผมจะเปิดต่อตรงนั้นเลยนะ4กล่อง รู้สึกว่าดวงมันมีครับ มา ลุ้นครับขอได้ Titanic เถอะสักตัวหนึ่ง ของแบบของรหัสเนี้ยรหัสผมอะ ได้ไหม โอ้โหอันนี้คือเกลือมากไปแล้วเจอกันตรงนี้ผมลองไปเปิดใต้น้ำดีกว่า ใต้น้ำน่าจะ20น่าจะอันนี้นี่ ใต้น้ำ20ไปเป็นทะเลทรายใต้น้ำเนี่ยผมเปิดระหว่างปลายทางดีกว่าใต้น้ำกับพื้นดิน กล่องมันจะย้อนลงไปปะ ไม่ย้อยไม่ย้อย เสียงอะไรอะตกใจมาไปกันต่อครับไปกันต่อปึ๊บ ใช้นี่อีกแล้ว เฮ้ยใช้นี่มาบ่อยวะ ตรงไหนอย่างที่บอกถ้าได้ใช้นี่ก็เปิดต่อครับไปกันต่อเฮ้ยหยอดลงน้ำอันนึงว่ะ ปึ๊บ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  ผมได้คุกกี้กับพวกนี้มาโคตรเยอะ โอเคครับยังเกลืออยู่ ยังเกลืออยู่ครับซันต้ามา เกลืออยู่ครับยังเกลืออยู่ป่ะเปลี่ยน โอ้ยใต้น้ำยังเกลือเรามาเปิดตรง ผมเปิดตรงบนเรือได้ป่าวะผมขึ้นไปยังไงอะ อ๋อโอเคโอเค เปิดได้ใช่ไหมไป4กล่อง เปิดบนเรือเลยครับไป ขอหิวตัวเดียวพอแล้วเนี่ย100 อันเนี่ยหิวตัวเดียวพอไว้เพื่อนรู้ว่าเกมมันเกลือแต่ขอหิวตัวเดียวได้ปะ อ่ะฮะ ซันต้ามา โอเคครับตรงนี้เราเปลี่ยนดีกว่าตรงไหนที่สุ่มแล้วเกลือก็คือเปลี่ยน ผมว่าบางทีมันอาจจะมีจุดสักจุดหนึ่งที่แบบมันทำให้เราได้หิวจริงๆนะเชื่อผมไหม แล้วเราวนกลับมาตรงนี้ได้ไงวะไม่เอาครับไม่เอาตรงนี้นี่คือเราทิ้งเลยนะไม่สนใจครับไม่เอาครับเราไปที่อื่นเลยอะไรอย่างงี้คือเราจะไม่ยุ่งนะครับให้เรามาเปิดตรงนี้ดีกว่าอาจจะแบบอยู่ในช่วงคริสต์มาสตรงนี้หน่อยอะ ตัว snowman ช่วยหน่อยสิเปิดเลยครับ4 อัน ตรงนี้เลย น่าจะได้นี่เปิดตรงนี้ครับผมว่าน่าจะมีลุ้นแหละอะ Titanic อะ Titanic มาเหอะ เรียกแล้วเนี่ยมาเรียกหาแล้วปึ๊บโอ้โหเกลือครับเกลืออันนี้เกลือป้าซ้าย ยังไงครับ โอ้โห มันน่าจะเหมือนแบบไข่เนาะเวลาแบบเราได้ของดีอย่างเงี้ยมันจะได้แบบค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมจะไปตรงไหนดีนะเอาตรงหัวกะโหลกไหมเฮ้ยหัวกะโหลก โอ้ยผมยังไม่ได้เก็บเลยผมเก็บไปแค่10 อันเองอะผมแทบจะไม่ได้เก็บเลยอะอันนี้คืออะไรอะทำไมมันลอยอะเราเปิดสิ่งอะไรดีกว่าไป ความเล่าร้อนอะที่ทำให้เราได้หิวใช่ไหม หิวไหมฮะอุ้ย charmstone มา มาตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่มาอีกเลยนะเพิ่งจะมาเนี่ย charmstone นี่คือเกลือโอเคครับจบ ตอนนี้รู้สึกว่าผมยังไม่ได้หิวเฮ้ยผมยังไม่ได้ซื้ออีกเหรอ เฮ้ยมีบางจุดที่พี่ยังไม่ได้ซื้อว่ะมาเดี๋ยวเรามาเปิดตรง rebirth 2กันบ้างดีกว่านะครับผมไม่เคยเปิดตรงนี้เลยนะลองสักนิดสักหน่อยตอนนี้เราหมดไป50กล่องแล้วนะครับ ยังไงครับจะแบบนำโชคหรือเปล่าปึ๊บ โอ้โหเกลือเหมือนเดิมเปลี่ยนเลย <laughs> เปลี่ยนเลยดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าผมยังไม่ได้เก็บของเลย หมดแล้วใช่ไหมเปิดตู้เดี๋ยวก่อนสุ่มทีนึง โอเคครับเกลือเกลือก็คือเกลือเปิดทีละกล่องบ้างดีกว่า ปึ๊บ ยังไงครับ โอเคตัวนี้ พรีเซนต์ดากอน เกลือ ยังเกลือเหมือนเดิมครับผม <laughs> เฮ้ยเกมนี้มันเกลือจังวะเอ้ยผมลองไปตรงนี้ดีกว่า ผมเปลี่ยนไม่รู้กี่จุดละเปิดมา100 อันเนี่ย อย่าให้ต้องถึงเวลาเปิด1,000 อันนะครับ ไอหาว่าหาได้ไหมหาได้นะครับแต่มันจะเสียงบเยอะ lucky เอ้ย lucky 5ว่ะ งอมว่ะทุกคน เป็นจุดไหนจุดนี้แล้วกันไหมจุดนี้ดีกว่า เหลือ46กล่องแล้วฮิวยังไม่ออกเลย ออกเถอะเพื่อน ออกมาเถอะ lucky ปะเนี่ย lucky เจ๊งครับผมเจ๊งโบ้งครับเปิดตรงไหนดีอะผมซื้อนี่ก่อนแล้วกันผมเปิดตรง clan ผมแล้วกันตรงนี้ดีกว่านี่มันคือ clan ของเราครับบักเขาเรียกนะบักแคมเบ บักแคมเบมาแล้วผมมั่นใจใน clan ครับ ว่ามันจะให้ของดีกับเราครับ อย่างเช่นอะไรครับทุกคนอย่างเช่นอะไรครับ Titanic ไหม อย่างเช่น Titanic มาเหอะ โอ้โหโอ้โห หวานเจี๊ยบ ผมยังมั่นใจตรงนี้อยู่ไป รู้สึกว่าผมยังมั่นใจอยู่ ไปกันต่อปึ๊บ ฮิวตัวหนึ่งไม่ออกจริงๆเหรอวะเฮ้ย เพื่อนฮิวตัวหนึ่งก็ได้ มันนานนะ100 อันเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันดีกว่าครับผมว่าเฮ้ยเราไปหมู่บ้านตรงนี้ดีกว่า ผมเริ่มเราเปิดกันทีละกล่องนะเดี๋ยว30แล้วผมต้องเหลือไว้4กล่องนะครับเก็บไว้ เราเปิด100กล่องคือ100กล่องนะครับไม่มีเกินไม่มีขาด อันนี้เกลือจัดตรงเนี้ยถ้าเกลืออย่างเงี้ยคือเราควรที่จะเปลี่ยนครับ อาจจะมาในโซนแบบแม่น้ำแม่อะไรบ้างอะลองหน่อยสิ ไปครับ เปิดทีละกล่องรัวๆครับอย่างเงี้ยจะทำให้เราได้ครับเปิดรัวอย่างเงี้ยปึ๊บแบบไม่ต้องสนอะไรครับ เปิดรัวๆเปิดรัวๆเลย ไม่ต้องสนอะไรครับเปิดรัวๆเปิดรัวๆเลยครับทุกคน ไม่ต้องสนอะไรมากกดรัวๆครับ นี่เชื่อผมเดี๋ยวมันก็ออกครับฮิวตัวหนึ่ง ใช่ไหมฮิวมาปะ ท้อว่ะ หมดยัง อะไรอ่ะอ๋อเป็นบ้านอ๋อบ้านอันนี้ จริงเหรอทุกคนจริงใช่ไหมเนี่ย ฮิวยังไม่ออกจริงๆใช่ไหมโอ้โหฮิวไม่ออกเลยว่ะแคนเรามีกี่แต้มแล้วเนี่ยโอ้โหผมแสนแล้วเนี่ยคนเดียวผมล่อไปแสนละ <laughs> เกมนี้เอาตรงๆนะก็ใครที่รักในการสุ่มผมว่าเกมนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่ครับ Strength Charm มาครบแล้วเหลือแค่อย่างเดียวครับ Loyalty ครับไม่มา แปลนต่อครับเปิดทีละ4เลยแล้วกันให้มันจบไวๆลุ้น Diamond IV สมุดนะฮะ มาเถอะอุ้ยมาแล้วฮิวมาแล้ว กว่าจะมาโอ้โห ดูดิทุกคนที่หมดไปกี่ล้านอ่ะก็แม่งจะมา เฮ้ย ครั้งแรกจริงๆว่ะที่ผมได้ฮิวจากการทำอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาว่ะเดี๋ยวผมค่อยรีวิวได้ปะไม่ได้อีกผมต้องถอดตัวออกเนี่ยใช่ปะครับแล้วผมล็อกครับตัวเนี้ยผมไม่ขายไม่อะไรครับผมตั้งชื่อเลยแล้วกันว่าเตอร์ CH ครับตัวเนี้ย ไหนวะ name tag นี่ครับเจ้าตัวนี้ Tei CH อย่างเราก็ได้ฮิวว่าทุกคนตัวหนึ่งเลยนะเว้ย Tei CH ไปกันต่อครับผมดีใจแล้วผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันเราน่าจะเอ้ยผมต้องเหลือสิ เหลือ2อันพอละอะ มา เปิดให้หมดครับ16อัน จะมี titanic ไหมแบบโผล่เบิ่มๆอ่ะเราดูระยะไกลครับ จะได้อะไรหรือเปล่า ตามนั้นครับทุกคนเกลือ พอเปิดอย่างเงี้ยแม่งก็เกลือทุกครั้งอ่ะผมไม่เคยจะเปิดแล้วแม่งได้เยอะๆแล้วมันดวงดีอ่ะเหลือ2กล่องผมขอเก็บไว้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวรอตอนแบบอีเวนต์ใกล้หมดเดี๋ยวเรามาเปิดอีกทีนึงผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคนไปซื้อเยอะๆเนี่ยผมก็จะได้สปอนเซอร์เยอะๆเหมือนกันนะครับเขาก็จะจ้างผมเยอะขึ้นนะครับทุกคนก็ฝากร้าน Nemo Shop ด้วยใครอยากจะสุ่มพวกกล่องสุ่มต่างๆเนี่ยก็ไปสุ่มกันได้นะครับไม่มีเกลือนะก็ต่อให้ไม่ได้คิวก็ได้ตัวพวก exclusive แบบเขาเรียกว่า 90% อะไรเงี้ย 80% 85% อะไรครับทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจากลาด้วยการที่ได้ตัวนี้มาตัวเดียวนะ150กล่อง เฮ้ยแล้วก็ตอนนี้ผมได้แคร์มาทั้งหมดแต้มแคร์นะ 140,000 ผมคนเดียวโคตรเยอะเดี๋ยวดูว่าตอนนี้บัคเคเบ้เราอันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมน่าจะ40กว่าๆป่ะโอ้โหไม่ใช่40 50กว่านี่ มีคนไทยมีคนเริ่มติดแล้วนะครับเริ่มเยอะแล้วมันน่าจะยังไม่ reboard นะครับถ้า reboard ก็อยู่ประมาณช่วงนี้แหละใช่ไหม ถ้ารีบอร์ดผมอยู่ประมาณอันดับที่ 44 นะครับ 265,000 ประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวตอนใกล้ๆจบผมจะยัดสักประมาณ 200-300 กล่องไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอตอนเขาดาวแล้วกันนะครับตอนแบบเกมใกล้อัปเดตโอเคผมคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับบอกเลยว่าคลิปแนวเนี้ยคอนเทนต์แนวเนี้ยคือเสียงบเยอะนะครับก็ตามที่บอกครับร้าน Nemo Shop ก็พยายามที่จะช่วยนะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูกันเยอะมากคลิปอย่างเงี้ยดูกันเยอะจริงๆขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับและเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วครับน้องชาย